ข่อยอันบายหลายเทื่อ กินข้าวบ่แซ่บสามมื้อ
เพราะมันออกคักอีหลีนี่นะ
ว้าย ของมันอยู่ฝั่งพุ้น ข่อยก็เอามา มันมาอยู่ข่อยนี่ มันแฮงออก ข่อยว่าลูกมันก็บ่ออกนำบ่
ออกมานั่นเลยนี่นะ
หมดพวงหมดอันนั้น ยัดจั่งใดก็บ่เข้า
มันบวมเลือด เพราะว่าเลือดมา มันมาค่อนทางนี้แล้ว หลายแล้วเลือด
ยัดจั่งใดก็บ่เข้า
เส้นเลือดฝอยก็แตก เจ้าก็ดันเข้านำแหน่ มันก็ซ้ำเลือดนำแหน่บ่เนี่ย
โอ้ มันก็สิตกสูตรนั่นแหละ บ่ แต่เก่ามันก็บ่ได้ ตั้งแต่มาทีแรกมันก็บ่ได้แดงช้ำได๋ แต่ข่อยอยู่ปากท่งน่ะ
ออกหลาย
มาย้อนแฮงแล้วว่ามันมาอยู่ข่อยน่ะ
ครับ
อยู่หลายชั่วโมงอยู่ในโพนนี่
นี่แหละกรณีงัวท้อง ท้องแก่ครับ บางโตเพิ่นก็เฮ็ดให้มดลูกทะลักออกก็มีอยู่ เพราะว่าสาเหตุนี่ หนึ่งแหละ สรีระวิทยาของเพิ่น โครงสร้างเพิ่น เชิงกรานเพิ่นกว้างแน่
มันใหญ่ แล้วกระดูกมันใหญ่
เชิงกรานเพิ่นกว้าง นี่ก็คือระบบสรีระของเพิ่น แล้วก็สอง พฤติกรรม พฤติกรรมสัตว์หมายความว่า
มักเบ่ง
นิสัยมักเบ่ง เออ
เอาเฮายู้เขาละเบ่ง
นี่ล่ะนิสัยเพิ่นมักเบ่ง
ยู้เขาละเบ่ง
ก็เฮ็ดให้มดลูกทะลักออก กรณีงัวท้องครับ ท้องแก่ เกษตรกรบางท่านจะเจอครับ เคสแบบนี้ แล้วก็สาม กรณีกินอิ่ม
มื้อวานนี่เพิ่นเอาขึ้นไปใหม่
ไปเจอหญ้าอ่อน
ไปกินพ้อหญ้าหลาย
เจอหญ้าอ่อนครับ เนี่ย
อิ่มโพด
กินอิ่มหลาย
บ่ให้อิ่มดอก
สาเหตุนี่แหละครับ คือสาเหตุเฮ็ดให้มดลูกทะลักออก
เอาเข้าลวดแล้วหญ้าเพิ่นหลาย
กรณีงัวท้อง
บ่ทันได้กินจักมื้อหญ้าน่ะเลยเต็ม
ครับ
อึ้งลึงละบ้านนี่
สาเหตุก็นี่แหละ สองสามอย่างนี่แหละ ระบบสรีระโครงสร้างวิทยาของเพิ่นครับ เชิงกรานกว้างแน่ นิสัยพฤติกรรมมักเบ่งแน่ แล้วก็การกินของเพิ่น กินอิ่มหลาย เพราะว่าถ้าท้องกินอิ่มหลาย งัวท้อง พอแน่นช่องท้องก็เต็มเนาะ เนี่ย เต็มแล้วก็บัดนี้นิสัยมักเบ่งบัดนี้ ก็เบ่งก็บ่เฮ็ดหยังแหละ ก็เบ่งก็
ผูกอยู่หั่นผูกบ่ได้เลยนะ
ก็ทะลักออกมาแบบนี้แหละครับนี่
ออกมา ครับ นอกที่ประจำผูกอยู่คอกมันสิโพน มันสิโนน มันสิออกเรื่อย ออกมาผูกอยู่บ่อนเพียงนั่นนี่ไคแน่
มดลูก ตัวนี้คอมดลูกนี่นะ เป็นฮูเป็นวันอยู่นี่ ตัวนี้เป็นคอมดลูกเพิ่น วันนี้ท้องจักเดือนแล้วนี่นะ
ว้าย มันก็ผสมเดือนตุลา น้องก็ผสมเดือนเดียวกัน ก็บ่ทันได้ออก น้องมันน่ะ ตัวแม่น่ะ
ออกมาเบิดพกเลย โอ้
มาผสม อันเอื้อยผสมบ่ทันได้พอ 10 มื้อก็ผสมน้องเดือนตุลานะ
ครับ
จื่ออยู่
นี่แหละคือครับสาเหตุเด้อพี่น้อง พ่อแม่เกษตรกรเฮา สาเหตุหลักๆ สองสามอย่างนี่แหละครับ เฮ็ดให้มดลูกทะลัก กรณีงัวท้องครับ บางโตจะออกครับ เชิงกรานกว้างเกินไป กว้างหลายครับ ก็มีโอกาสออก พฤติกรรมมักเบ่ง กินอิ่มแน่ครับ ก็เฮ็ดให้มดลูกทะลักออกได้
กินหญ้า กินหญ้าเก่ง
หลักๆ ก็คือนิสัยพฤติกรรมมักเบ่งนั่นแหละครับ ประกอบกับเชิงกรานกว้าง กับกินอิ่มนี่ครับ สามอย่างประกอบนี่ครับ บ่มีหยังหลายครับ กรณีงัวท้องมดลูกทะลัก กะเจอลักษณะนี้แล้ว พ่อแม่เกษตรกรเฮาก็สามารถจะดูแลเองได้ครับ ล้างทำความสะอาดดีๆ ก็ซอยดันเข้าซอยเพิ่นครับ เฮาก็สามารถปฏิบัติเองได้อยู่
ถ้ามันออกบ่หลาย ครับ มันก็ดันเข้าอยู่ เทื่อที่หก
แต่นี่งัวตัวนี้น่ะ ลูกแรกก็เป็นเนาะ
เป็น
ลูกแรกก็เป็นครับ
เพราะว่าฮอดเดือนได้
แม่น เป็นนะ เทาะลูกแรกนี่ก็
พอดีเดือน
ประวัติข้อมูลเพิ่นนี่ ลูกแรกนี่ท้องแก่แบบนี้ก็เป็น กับมดลูกออกมาคือกันนี่ก็เป็น พฤติกรรมเพิ่นมักเบ่งอะ สัตว์ตัวนี้นะครับ
มักเบ่งอีหลี ยัดเข้าแล้วก็เบื่อ เบ่งนั่น
ตัวนี้สาเหตุหลักๆ เลยแหละ
ก็มายัดเข้าเลย
มักเบ่ง
ออกเพราะขี้
องค์ประกอบอื่นกับเชิงกรานกว้างกับกินอิ่มนี่แหละครับ สองอย่างเนี่ยประกอบกันก็เฮ็ดให้มดลูกทะลักได้ อ่ะ โอเค ถ้าเป็นแล้วก็ต้องดูแลเพิ่น ซอยเพิ่นครับ ต้องยัดเข้า ล้างทำความสะอาดดีๆ ก็ยัดเข้า โอเค